สวัสดีค่ะ ได้เวลาใกล้เวลานอนแล้วเนาะนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาชวนทุกคนนะคะ มา ล้างลำไส้กันนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ Alice S นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นน้ำผักสกัดนะคะ จากผักทั้งหมด ผักและผลไม้ทั้งหมด 30 ชนิด โอ้โห เลิศมาก นี่ใน1ซองนะคะ จะเข้ากับเราทานผักทั้งหมด 2 กิโลกรัม เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบทานผักนะคะ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ วัยรุ่นยุคนี้เนาะ หนุ่มๆสาวๆจะไม่ค่อยชอบทานผักกันนะคะ ก็เลยแบบว่า มีผลเอฟเฟกต์เนาะ ทำให้ มีหน้าท้องใช่ไหม นะคะ วันนี้เราก็จะมาทานกันนะ ตัวนี้นะคะ ใน1กล่องนะคะ จะมีทั้งหมด 10 ซองนะคะ ทานได้ 10 วันนะ นี่เทลงไป นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ ทานง่ายมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะจะเป็นกลิ่นเมลอน นะคะ กลิ่นเมลอน คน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  นี่นะ Alice S นะคะ รับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ เปิดบิลแค่เพียง 10 กล่องเท่านั้นนะคะ ในราคา 390 บาทนะ 1 กล่องนะคะ ถ้าสนใจเปิดบิลนะคะ ทักมาได้นะคะ เปิดบิลทั้งหมด 10 กล่องในราคา 1,900 บาท เอ้ย ไม่ใช่สิ 2,000 บาท ผิดมั่วนะคะ เพราะว่าจำผิดระหว่าง Alice S กับ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ยูริโคโค่ก็ยังจำหน่ายอยู่นะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับเนาะ ก็ทานก่อนนอนได้ 1 เม็ดนะคะ ตัว ยูริโคโค่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่จ้า กินคู่กันนะ เลิศมากๆนะคะ ช่วยเรื่องขับถ่ายทั้งคู่เลย นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วแพทจะทานตอนเช้านะคะ 3 เม็ดนะคะ ก่อนนอนไม่ได้ทานเนาะ เพราะว่าจะมียาประจำที่ทานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะทานตัวนี้ก่อนนอนนะคะ ก็คือ Alice S นะคะ น้ำผักสกัดนะคะ เขาเรียกว่าน้ำผักสกัดชมผอมนั่นเองนะคะ ตอนนี้กำลังบูมมากนะคะใน TikTok นะคะ เขาก็จะนิยมทานคู่กันนะ ชุดนี้ นะคะ 1 กล่อง 390 ส่งฟรีนะจ๊ะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย ทานง่ายๆมากๆเลยเนี่ย หอมกลิ่นเมลอน เดี๋ยวทานให้ดูนะ
ตอนนี้ฉันกำลังคั่วปลาอยู่ที่กบกบที่กบกบเดี๋ยวก่อนพี่หนูเจ็บหัวไปหมดแล้วนะเนี่ย ใช่ไหมล่ะ โอ้โห หน้าปูดเป็นตูดเลยจ้ะ ก็ชอบอยู่หรอกนะ ถ้าพี่ไม่ถูแรงเกินไปอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ อลิสเอส นะคะ ตัวนี้นะคะ ทานทุกวันนะคะ ตอนเช้าก็จะขับถ่ายดีมากเลยนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะ ได้เวลาในการปลุกเข้าห้องน้ำทันที นะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ inbox เข้ามาได้เลยจ้าแม่ค้าพร้อมส่งค่ะ